วันนี้ขอแนะนำคู่จิ้นคู่ใหม่ สองธาตุ ธาตุอะไรอ่ะ จะรู้กันหรือเปล่าเนี่ยธาตุอะไร ดูซิ นี่มันธาตุหรือเปล่า เพื่อนดูเลยนะ ธาตุ เอ๊ะ หรือว่าเต้าส่วนอ่า เราเอาเต้าส่วนมากับอะไร เกล็ดเล็กๆ ไม่มีเงาสะท้อนอะไรมาก มีความชื้นสูง รสเค็ม แน่นอน นี่คือเต้าส่วนและเกลือ สิ่งที่ขาดคือกะทิ เออพอแล้วนะ เออ เช้ามาปุ๊บก็พูดถึงแต่เรื่องของกินเลย นี่คืออะไรคะ นี่คือกำมะถันเหลืองเนาะ กำมะถันเหลืองคู่จิ้นของเขาก็คือ แน่นอน เกลือ เกลือมีรสเค็ม สรรพคุณของเกลือคืออะไร ที่เราเอาไปใส่ปลาสลิดนะ สรรพคุณที่เราจะจำได้คือรักษาเนื้อหนังไม่ให้เน่าเปื่อย เพื่อนบางคนบอกว่าจำบำรุงธาตุทั้งสี่จบดีออก นะคล้ายๆกับเบญจกูลนะ แต่จะขอแนะนำวันนี้ คู่จิ้นคู่นี้จะช่วยให้เราจำข้อ คำตอบสำหรับไปสอบปฏิบัติถ้าเขาถามเราเรื่องสรรพคุณของเภสัชวัตถุชนิดนี้ ซึ่งเราหยิบมาสอง ยิงนัดเดียวได้สองตัว ตัวนี้สีอะไร แน่นอน สีเหลืองอ่อนนวล นั่นแหละคือสรรพคุณของเขา ได้ตัวเดียวไม่พอเอาตัวนี้ไปด้วย สรรพคุณของเขาคือน้ำเหลืองเสีย สิ่งที่เหมือนกันคือน้ำเหลืองเสีย ต่างกันตรงที่ตัวนี้ชื่อว่า เกลือ เกลือจึงใช้คำว่าแก้น้ำเหลืองเสีย ส่วน คุณกำมะถันเหลืองเนี่ย ก็เป็นน้ำเหลืองธรรมดา นะน้ำเหลืองเสียธรรมดา แต่เติมแก้เข้าไปของเกลือนะ โอเคไหม เสร็จแล้วเราให้สรรพคุณเพิ่มไปนิดหนึ่ง เพราะว่าสองตัวเนี้ยใช้ต่างพื้นที่กันนิดหนึ่ง ตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่ารักษาเนื้อหนังไม่ให้เน่าเปื่อยใช่ไหม แสดงว่าเนื้อนั้นยังไม่เน่าเปื่อย แต่ถ้าอันนี้อยู่ที่ผิวหนังที่ผุพอง ดังนั้นสรรพคุณเขาที่จะเพิ่มให้ก็คือ แก้โรคผิวหนังผุพอง โอเคนะ คลิปนี้จบแค่นี้ง่ายๆเลย ถ้าเขาถามว่าเภสัชวัตถุชนิดนี้ชื่ออะไร ก็ตอบกำมะถันเหลือง ถ้าชนิดนี้ก็ตอบว่าเกลือ ถ้าเขาถามรสเค็มก็ตอบได้ว่ารสเค็มใช่ไหมถ้าเขาถามสรรพคุณเลือกเอาเลยว่า อ่าถ้าเขาไม่ได้ระบุว่าจะต้องไปหุงกับน้ำมันนะ ก็สามารถตอบได้ว่าก็สีเหลืองอ่อนนวลใช่ไหม ก็เป็นเรื่องของน้ำเหลืองเสีย หรือถ้าอยากจะ ตอบ advance มากขึ้นก็ตอบคำว่ารักษาเอ่อแก้โรคผิวหนังผุพองนะ เพราะว่าผิวพรรณมักจะเหลืองนวลผ่องใช่ไหมอยู่ที่ผิวพรรณแต่ตัวนี้เกลือเราใช้หมัก พวกเนื้อต่างๆไม่ให้เน่าเปื่อย ก็จะใช้คำว่ารักษาเนื้อหนังไม่ให้เน่าเปื่อยก็ได้บำรุงธาตุทั้งสี่ก็ได้ หรือถ้าจำคลิปนี้ได้ว่าคู่จิ้นคู่นี้คือเรื่องเกี่ยวกับน้ำเหลืองเสีย เนื่องจากเขาเป็นเกลือก็ตอบคำว่าแก้น้ำเหลืองเสีย จริงๆอาจารย์บางท่านบอกว่า ตอบแก้น้ำเหลืองเสียก็ยังได้เลย เพราะว่าก็ยังดูก็ยังถูกอยู่ดี เพราะว่าจริงๆไอ้ตัวของถ้าเราดูในบรรทัดของกำมะถันเหลืองเนี่ยก็จะเขียนว่าแก้โรคผิวหนังผุพอง เว้นวรรคน้ำเหลืองเสีย จริงๆก็อาจจะเป็นแก้น้ำเหลืองเสียแหละ แต่ว่า คนเราเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าน้ำเหลืองดีผิวมันก็ดีใช่ไหม จำไป น้ำเหลืองเสีย แก้น้ำเหลืองเสีย